นวัตก็คือใหม่ อันใหม่วิถีก็คือการดำเนินวิถีชีวิตของหมู่บ้านชุมชน ก็คือการที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนไปสู่ยุคใหม่ ยุค 4.0 ครับ สำหรับบ้านบุเปือยเป็นเดิมเป็นดินภูเขาไฟเก่านะครับระเบิด มาตั้งหลายหมื่นปีแล้ว แล้วก็เป็นลักษณะดินภูเขาดินเตี้ยๆนะครับ คนนี้มักนิยมว่าเป็นภูดินแดง มันจะเป็นดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ปลูกพืชงามได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะผลไม้รสชาติอร่อยดี มี 149 ครัวเรือน 646 คนครับ แล้วก็อาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพเกษตรกรรมครับสำหรับความพร้อมในเรื่องของโฮมสเตย์ ที่พักตอนนี้นะครับก็มีประมาณ 20 ครัวเรือนนะครับ ก็รองรับได้ประมาณ 50 คนนะครับ แต่เดิมเนี่ยปลูกมันเทศเต็มไปหมดเลย แล้วก็มันมีปัญหาในเรื่องของราคามันไม่ดี มันตกต่ำจะทำอย่างไรที่จะให้มันเพิ่มมูลค่า ก็เลยนำ ความรู้ได้จากการศึกษาดูงานและการอบรมมาทำเป็นข้าวเกรียบ เป็นOTOPหนึ่งที่มีชื่อเสียงของหมู่บ้าน และอันที่สองก็คือผลไม้ ผลไม้นี่อร่อยมาก เพราะว่ามันเป็นดินภูเขาไฟเดิมนะครับ มันจะมีแร่ธาตุอาหารนี่มันอร่อย ตอนแรกๆก็ไปขาย งานOTOP ต่างๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าคนรู้แล้วว่าบ้านเรามีข้าวเกรียบ เขามาเอาถึงที่เลยครับ ขอเชิญพี่น้องนะครับที่มาบุเปือยไปเที่ยว ภูเขาไฟ ทานผลไม้อร่อยๆ แล้วก็ไปพักโฮมสเตย์ที่อยู่แล้วสุขสบายนะครับ และกินอาหารพื้นบ้านนะครับ เชิญเด้อเจ้าเข้าสู่ภูดินแดงหอดยามแลงโฮมสเตย์เฮามีให้อยู่ กินอาหารพื้นบ้าน บริการอาหารหาหมู ถึงบ้านสิบ่สวยหรูแต่ก็อยู่สุขแสนสบาย
ชุมชนท่องเที่ยวOTOP นวัตวิถี บ้านบุเปือย ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี